และต่อมาในข้อนี้หากจะดูผ่านๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าใครๆก็บอกโอ๊ยข้อนี้ไม่ยากหรอก เพราะมันเป็นข้อสอบแบบ part แบบ conversation นะเนาะซึ่ง conversation เนี่ยมันเป็นข้อสอบ feel แบบเฮ้ยบทสนทนาวิแก ซึ่งบทสนทนาใครๆก็ทำได้ป้าแล้วแบบ วัดอะไรบ้างเอ่ย วัดคำศัพท์เอ่ย วัดรูปแบบคำพูดเอ่ยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่ายากปะใช่ไหมใครๆก็จะคิดอย่างนี้เนาะซึ่งต้องบอกว่าหลังๆมาในลูกข้อสอบกลุ่ม conversation เนี่ยแน่นอนแหละว่ามันไม่ยากมันน่าจะง่ายที่สุดในทุกแบบเนาะแต่สิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนก็คือเขาจะปรับเปลี่ยน รูปแบบให้มันแบบ ให้มันดูยากขึ้นเนาะให้มันมีความแบบ ซับซ้อนขึ้นนะคะ เพื่อให้บางทีเราก็แบบเออแบบ โดนหลอกได้ง่ายหรืออะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นคุณสมบัติของข้อสอบ part เนี่ย part อะไรนะ part conversation นะเออทีนี้ เช่นข้อนี้เนี่ย หากดูผ่านๆเนี่ย situation สิ่งสำคัญเลยเวลาทำข้อสอบ conversation คือดู situation ก่อนคือสถานการณ์ นะคะ ดูสถานการณ์ก่อนเลยจ้ะแม่ สถานการณ์บอกว่า Bob and Michael are talking about the movie ทั้งสองคนเนี่ย กำลังคุยกันเรื่อง หนังเรื่องภาพยนตร์ They have just seen ที่พวกเขาเพิ่งดูไป Bob ก็เลยถาม Michael ว่า How did you find the movie? How did you find the movie? แล้วก็อุ้ยง่ายมากค่ะพี่โอริโอค่ะ How did you find ไงคะก็แปลว่า คุณไปเจอหนังเรื่องนี้ได้ยังไง Hello คุณไปเจอหนังเรื่องนี้ได้อย่างไร เออ ก็แบบอาจจะไปเจอแบบเดินผ่านเจอเพื่อนแนะนำมา เจอในอินเทอร์เน็ตแบบเข้า Facebook ปะคะหรืออะไรอย่างงี้ปะคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ feel แบบ ก็ไปเจอมายังไงล่ะ ก็แค่ตอบก็ง่ายจะตายยากตรงไหนคะพี่โอริโออ่ะงั้นเรามาดู choice ลูก It's awesome โอ้มันเยี่ยมมาก มันเลิศมากเอาไม่ใช่ข้อนี้อยู่แล้วแก เพราะมันแบบ เขาถามว่าเจอได้ยังไง 2 It is found by accident อ๋อ มันถูกเจอโดยบังเอิญค่ะ อันนี้แปลว่า ไม่ได้แปลว่าโดยอุบัติเหตุนะคะ ไม่ได้แบบล้มลงจากรถแล้วแบบเจอโปสเตอร์หนังอ่ะไม่ใช่นะคะ By accident เนาะ เป็นแปลว่าโดยบังเอิญนั่นเองค่ะ โดยไม่ได้คาดคิดมาก่อนเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ โดยบังเอิญ I found it on the internet เจอมันในไหน เจอมาจากในอินเทอร์เน็ต เออ เอาสิ เจอมาจากอินเทอร์เน็ตไปอีก เอ้า แล้วมันก็เหมือนกันไหมอ่ะ มันก็ตอบได้ปะ แล้วอย่างอื่นเขาก็ไม่ได้บอกมาเลย หรือ I didn't know how to find it ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปหาจากที่ไหน อันนี้ตลกพอดูมาแล้ว แล้วเธอจะต้องไปหาจากที่ไหน เป็นข้อ4เนี่ยตัดทิ้งเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยข้อ4ทีนี้แล้วข้อ2ข้อ3จะเลือกข้อไหนล่ะ ก็มันเหมือนกันปะ มันก็ตอบได้ทั้งคู่ปะ เพราะมันไม่มีตัวบ่งบอกอื่น ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าหนูคิดผิดแล้วจ้ะ ข้อนี้จดเอาไว้เลยลูก นี่คือสิ่งที่โจทย์ conversation หลังๆ ชอบหลอกลวงคุณหลอกดาว จดไว้เลยลูก How do you find something blah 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 ไม่ได้แปลว่า คุณหามัน ได้อย่างไร ผิด ผิด เพราะถ้าเกิดหนูแปลมันอย่างนี้ มันก็จะตอบได้เลยคือ 2 ข้อคือข้อ 2 กับข้อ 3 เพราะมันตอบได้ทั้งคู่ เจอมาจากอินเทอร์เน็ตกับเจอโดยบังเอิญ ถูกไหม เพราะฉะนั้นแปลว่าข้อนี้ผิด ไม่ได้แปลว่าคุณหามันเจอได้อย่างไร หรือคุณหาสิ่งไหนเจอได้อย่างไร ผิด แต่ how do you find เป็นประโยคสำนวนในการถามว่า how do you find How do you find something จะเท่ากับ what do you think แบบนี้ลูก How do you find something เท่ากับ what do you think คือคุณมีความคิดเห็น หรือคุณคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร โป๊ะเลย โป๊ะเลย อันนี้คือโป๊ะเลย คุณคิดว่า blah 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 เป็นอย่างไร เป็นการถามความคิดเห็น เป็นการถามความคิดเห็นโดยใช้ประโยคที่ถามว่า how do you find หรือ what do you think what do you think ก็เบสิกไง ถูกปะใครๆก็รู้ว่า what do you think คุณคิดเห็นว่าเป็นอย่างไร แต่พอเป็น how do you find คุณหาเจอได้อย่างไรอ่ะหลอกได้ง่ายเลยนะคะเพราะข้อนี้จึงตอบข้อที่ 1 นั่นเองลูก it's awesome awesome หมายถึงแบบมันเจ๋งมาก ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเก่งกล้าไปเลย ก็ feel แบบเราเพิ่งดูหนังเสร็จอะเราก็ออกมาแล้วก็ถามว่า เฮ้ยแกคิดว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างวะ How do you find this movie? Oh, I think it's great. I think it's funny. I think it's awesome นั่นเองนะคะเพราะข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ 1 ไปเลยนั่นเองนะคะ ข้อนี้ดักโจรสุดๆ และหากน้องๆคนไหนสนใจลงทะเบียน ให้แอดไลน์ไปหาสถาบันได้เลย โดยพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย